เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนเปิดเวทีจากเครือข่ายแรงงานถึงพรรคการเมืองนำเสนอนโยบายเลือกตั้ง 2566 สะท้อนนโยบายแรงงานที่ดีในมุมของผู้ใช้แรงงานตัวจริงควรเป็นอย่างไรเพื่อนำไปสู่การปรับใช้ในนโยบายหาเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นสร้างสังคมที่อยู่ดีกินดีมีรัฐสวัสดิการถ้วนหน้าหนึ่งในนั้นคือข้อเสนอให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเริ่มต้นที่วันละ 723 บาทโดยมีพรรคสามัญชนพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเพิ่มอัตราค่าแรงขั้นต่ำให้สอดคล้องกับค่าครองชีพและคุณภาพชีวิตของแรงงาน นายวสันต์ ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแสดงความผิดหวังหลังครม.เห็นชอบให้ขยายเวลาการบังคับใช้มาตรา 22 ถึงมาตรา 25 ของพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 ออกไปเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2566 จากเดิมที่ต้องบังคับใช้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ด้วยเหตุผลเรื่องงบประมาณและความพร้อมของตำรวจที่ไม่สามารถจัดซื้ออุปกรณ์บันทึกภาพเพื่อดำเนินการตามมาตรานี้ได้ทันโดยกังวลว่าจะกระทบต่อสิทธิประชาชนและความน่าเชื่อถือของประเทศในการผลักดันให้มีกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้เป็นไปตามอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ไทยไปเป็นภาคีและแสดงเจตนารมณ์เอาไว้โดยเห็นว่าปัญหาดังกล่าวมีทางออกและมีข้อยกเว้นอยู่แล้วระหว่างที่มีการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายออกไปขอให้รัฐบาลเร่งเตรียมความพร้อมและแก้ไขปัญหาข้อจำกัดในทุกด้านโดยหวังว่าจะไม่เลื่อนการบังคับใช้ออกไปอีก